สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจโลกอาชีพในอนาคตอันใกล้นี้กันหน่อย
สวัสดีค่ะ
คือช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า นี่แหละครับ ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไง โดยดูจากบทความเทรนด์อาชีพมาแรงของ Starfish Lab นะครับ
อ๋อค่ะ
ดูเหมือนโลกการทำงานนี้หมุนเร็วมากจริง ๆ นะครับ เราคงต้องเตรียมตัวกันหน่อยแล้ว
ใช่เลยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงที่บทความนี้พูดถึงเนี่ยนะคะ มันมีปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำคัญอยู่เหมือนกัน อย่างเรื่องเออการพัฒนาเทคโนโลยีที่มันแบบก้าวกระโดดมาก
ครับ เอ ไอ Big Data อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้วยนะคะ อย่างเอ่อความตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้น หรือความกังวลเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันส่งผลโดยตรงเลยกับทักษะแล้วก็ตำแหน่งงานที่ตลาดต้องการในยุคต่อไป
ในบทความนี้เขาหยิบยกอาชีพที่น่าสนใจขึ้นมาอย่างผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ มาแรงมากจริง
เพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันเหมือนแทรกซึมไปเอ่อแทบทุกอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ
ทำให้คนที่มีความสามารถด้านนี้แบบว่าเป็นที่ต้องการสูงมาก
อ๋อ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ คือตำแหน่งเนี้ยไม่ใช่แค่ต้องการคนที่สร้าง เอ ไอ ได้เท่านั้นนะ
ครับ
แต่ยังรวมถึงคนที่แบบสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ ที่มาจาก เอ ไอ ได้ หรือว่าเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้แก้ปัญหา หรือสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจได้จริง
อ๋อ เข้าใจครับ
ๆ ซึ่งมันก็จะโยงไปอาชีพอื่นที่เกี่ยวกับข้อมูลโดยตรงเลยอย่างนักวิเคราะห์ข้อมูล ที่เราเรียก Data Analyst หรือ Data Scientist นะคะ
ครับครับ
หรือแม้แต่นักวิเคราะห์ความปลอดภัยของข้อมูล อันนี้ก็สำคัญมาก ในยุคที่แบบข้อมูลมันมีค่ามาก แล้วภัยไซเบอร์ก็เยอะขึ้นเรื่อย
แสดงว่าเออไม่ใช่แค่ตำแหน่งเฉพาะทาง เอ ไอ อย่างเดียวนะครับ แต่บทความดูเหมือนจะบอกว่าคนทำงานสายอื่น ๆ เนี่ย ก็อาจจะต้องเข้าใจเรื่อง เอ ไอ มากขึ้นด้วย
ๆ อืม มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
เพื่อเอามาปรับใช้กับงานตัวเองให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความเข้าใจพื้นฐานเรื่องเทคโนโลยี โดยเฉพาะ เอ ไอ กับข้อมูลเนี่ยเอ่อมันกำลังจะกลายเป็นทักษะที่จำเป็นมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ในหลาย ๆ สายงานเลย
ครับผม นอกจากเรื่องเทคโนโลยีที่ไปเร็วมากแล้วเนี่ย บทความยังชี้ไปอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความยั่งยืนนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ เรื่อง sustainability
มีพูดถึงอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน หรือ sustainability specialist ด้วย
บทบาทนี้นี่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมชัดเจนเลยนะคะ คือองค์กรเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มองแค่กำไรอย่างเดียวแล้ว
ครับ
แต่ต้องคิดถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็การกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือที่เราเรียก อี เอส จี อะค่ะ
อี เอส จี นี่ได้ยินบ่อยขึ้นมากครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็เลยต้องมีความรู้ที่แบบผสมผสานกันมาก ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นโยบาย กฎหมาย
โห หลายด้านเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องมีทักษะสื่อสารที่ดีมาก ๆ ด้วยนะ เพื่อจะช่วยให้องค์กรปรับตัว แล้วก็ทำธุรกิจอย่างรับผิดชอบได้
ฟังดูต้องเป็นคนที่รู้กว้างแล้วก็รู้ลึกในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับเนี่ย การหาคนแบบนี้คงไม่ง่ายสำหรับองค์กร
ใช่เลยค่ะ เป็นตำแหน่งที่ต้องการทักษะหลากหลายจริง ๆ ซึ่งมันก็ตอกย้ำนะคะว่าอาชีพในอนาคตเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยีเพียวๆ
ครับ
แต่ยังตอบสนองความท้าทายใหม่ๆ ความต้องการใหม่ๆ ของสังคม ที่อยากเห็นความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการดูแลโลกมากขึ้น
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลของ Starfish Labs ที่เราคุยกันมานะครับ ก็คือตลาดแรงงานในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย เอ่อกำลังมองหาคนที่มีทักษะแบบผสมผสานเลย
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องเทคโนโลยี การวิเคราะห์ข้อมูล ความเข้าใจธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญคือความใส่ใจเรื่องสังคม สิ่งแวดล้อม
และอาจจะพูดได้ว่าหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่ทักษะใดทักษะหนึ่งเป๊ะๆ
ครับ
แต่เป็นความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวได้อย่างต่อเนื่องมากกว่าค่ะ เพราะแนวโน้มพวกนี้มันยังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พัฒนาไปตลอด
อ๋อ เข้าใจครับ ความยืดหยุ่น การเปิดรับการเรียนรู้
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยค่ะในยุคนี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจปิดท้ายมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้แล้วกันนะครับ เผื่อให้ไปคิดกันต่อ
ได้เลยค่ะ
ว่านอกเหนือจากอาชีพหรือทักษะที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย มันมีความรู้หรือทักษะด้านไหนอีกบ้าง ที่แต่ละคนคิดว่าสำคัญ แล้วก็อยากจะพัฒนาเพิ่ม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตการทำงานที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ